สวัสดีครับกันนะครับจากช่อง FC Global นะครับวันนี้มาตอบคำถาม X เรื่อง X S E A นะครับสำหรับที่เพื่อนๆและลูกเทรนถามมานะครับอาจจะมีเสียงที่รบกวนบ้างนะครับเพราะอัด outdoor นะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับอยากจะตอบงี้ครับ X S E A นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการดูดซึมโปรตีนในช่วงนาทีทองหลังของการออกกำลังกายนะครับแต่ X S E A นะครับไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องปริมาณโปรตีนนะครับเพราะในหนึ่งสกู๊ปเนี่ยไม่ได้ให้โปรตีนเยอะเกินไปนะครับดังนั้นนะครับในหนึ่งวันนะครับควรทานโปรตีนจากแหล่งอื่นนะครับให้ได้เพียงพอด้วยนะครับตามที่เราคำนวณตามน้ำหนักตัวได้เลยนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับอยากจะบอกว่า X S E A นะครับค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของนมนะครับไม่มีกลูเตนนะครับคนแพ้แป้งสาลีทานได้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ non จี เอ็ม โอ ด้วยนะครับแต่ X S E A นะครับมีเรื่องต้องระวังเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่แพ้ citric acid นะครับก็คือกรดซิตริกนะครับคนที่แพ้กรดซิตริกนะครับไม่ควรทาน X S E A นะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับถือว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญไม่แพ้โปรตีนนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณทานคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไปนะครับมีโอกาสนะครับที่ร่างกายจะสลายโปรตีนเหมือนกันนะครับคนที่ออกกำลังกายควรได้รับคาร์โบไฮเดรตปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับดังนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะทาน X S E A หรือไม่นะครับเราก็ควรทานสารอาหารส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ร่วมกับโปรตีนนะครับอย่างสมดุลนะครับในแต่ละวันนะครับตามสิ่งที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่แรกด้วยนะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับแบบ endurance นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับวิ่งเทรลนะครับปั่นจักรยานทางไกลหรือไตรกีฬานะครับแล้วคุณกังวลเรื่องการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับอยากจะบอกว่า X S E A นะครับช่วยได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า X S E A นะครับไม่ได้ให้พลังงานเยอะนะครับแล้วก็ไม่มีคาเฟอีนด้วยนะครับดังนั้นนะครับไม่เหมาะกับการทานระหว่างออกกำลังกายนะครับเพราะเดี๋ยวจะจุกด้วยนะครับเพราะเป็นน้ำนะครับแต่ว่า X S E A นะครับจะช่วยมากๆนะครับถ้าคุณทานหลังจากที่คุณออกกำลังกายหลังที่คุณเล่นกีฬาเสร็จนะครับจะช่วยในการลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ถ้าคุณทานอาหารทั้งวันได้ดีด้วยนะครับซึ่งอยากจะบอกว่า X S E A นะครับตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับกันก็มาตอบคำถามนะครับเรื่อง X S E A นะครับถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์คำถามมาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ใครอยากรู้จักกันนะครับไปติดตามกันในช่อง ไอ จี ของกันได้นะครับก็กันดั้มเอริกนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็บาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ